เอาละ
อ่ะผัดถั่วงอกค่ะทุกคน อ่ะอ่ะ ผัดถั่วงอก ผัดหมูใส่ถั่วงอกนะไม่ใช่ผัดถั่วงอกใส่หมูนะ หมูเยอะ เราต้องการโปรตีน เติมน้ำมันนิดหน่อยนะ ใส่เต้าหู้ มันจะเต้าหู้มันผัดกับหมูก่อน ไปตลาดเพื่อไปเห็นก็เลยนึกอยาก นึกอยากกิน โอเค เยอะไปไหมเนี่ย เดี๋ยวแบ่งไว้หน่อยนะ ถ้าทางจะเยอะ อืม โอเคเราจะตักนี่ใส่ไปเลยน้ำตาลนิดนึง รสดีนิดนึง ผงชูรสนิดนึง ซีอิ๊วขาว นิดนึง น้ำมันหอย นิดนึง คน ประมาณนี้เลยค่ะ ง่ายๆโทรศัพท์ใครนายนี่
หนู มืดโทรมา
อ๋อ โอ้แป๊บหนึ่งถ้าไม่หลับมันก็ต้องวางก่อนแหละ โอเคเสร็จละ อ่ะ ใส่ที่จานเลย ทำทีก็กินสองเวลาไปเลยป่ะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หมูร้อยบาท <laughs> ซื้อตอนแรกจะซื้อห้าสิบเอ๊ะทำไมมันน้อยวะ ไม่ซื้อร้อยหนึ่ง ใส่แม่งมัดน่ะ <laughs> ทำอะไรน้อยๆไม่เป็นนักฉัน หัวแต่กินไม่พอเหลือไม่เป็นไร โอเคเรียบร้อยนะฮะนี่มาหามาหามาหา หนึ่งยางแหละโอเค